โตกินได้เหรอลูกกินได้ กินได้นะนี่อะไรนี่
โพด
อะไรลูกกินอะไรกินอะไรข้าวอะไร ว้ายโซ โซกินมันเด็กง่ายเลยไม่เลย
กินโพด
โซ
เออ
โซนี่น้อง
เก่งเก่ง
น้องกินชาชาก็ได้ลูก น้องกินชาชานะ
กินคนเดียวเลย
ตัวที่
เออกินเลยกินเลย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 
โอ้โหโอ้โห โซ
โอเป็นจัดแอน
โซกินชาชาลูกโซกินชาชา น้องอยู่ โซ กินข้าวลูกกันวันเนียนโซ
ให้ยายดูหน่อยกินไปเยอะไหมเออเพิ่งกินไปนิดเดียวเอง
โซกินมันเด็กง่ายเลยอ่ะลูก
กินไม่เป็นนั้น
ฮะ ไหนจะกินที่กรดเตี้ยวิกเหล็กกรดวิกเหล็กกรดโซกรดไปนั้นเลยลูก
โนโน่ทำไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้บิ๊กตี
อะไรเลยวิกเลย เหย่งไปเลย
เก่งอ่ะ กินกินให้หมดสิลูก
โซครับพี่ก็พี่เน่ไปแต่กินนั่นพี่เน่อย่างไรใหญ่เก่งไอ้เลยนี่แหละน้องน้องกรดผักเดียว โซที่
มาตอบยายก่อนสิ
ไปกินข้าวลูกกันเหนื่อยวันเนียนแต่ลูกกินวันเนียนลูกไปกินข้าวว่าไป
ทิกเกอร์เล่นน้ำอยู่
แต่ลูกกินวันนี้ไปกินข้าวไปแต่เตี๋ยวิกเลยโอ้โห
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย อย่าถีบบิ๊กอย่าถีบบิ๊ก
ดูที่
โอ้เอออ่ะถีบได้ไหม
ดูที่ครับ โอ้ ถ้าลูกกิน ข้าวโพดวันเนียนลูกไปกินข้าวว่าไป
กินข้าวไหม
อะไรกินเตี๋ยไปกินข้าวไปลูกไป เหนื่อยมาก